สวัสดีครับ อยู่กับบอมร้อยเอ็ด เหมือนเดิมครับผมไม่ถ่ายคลิปนาน ไม่ค่อยมีเวลาครับ ไม่ค่อยมีเวลาแต่ว่า รถก็ทำงาน บ่อยอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ค่อยได้ถ่าย เดี๋ยวคลิปนี้พามาดูคูโบต้า5 ตันครับคูโบต้า rx503 ครับ ตักเศษปูนที่แยกครับขึ้นเจ้า210ครับโดมิเนเตอร์ของเรา นี่รับงานมา ตักเศษปูนครับ บริเวณที่ตักครับ นี่ครับ บริเวณ รถแยกใช้เป็นฮิตาชินะครับนี่ครับ ฮิตาชิ120ของเราครับแยก แล้วก็ใช้เจ้า5 ตันตักครับ เนื่องจากมันอยู่ในโกดังครับ ฮิตาชิ ตักแล้วมัน เดี๋ยวแขนจะไปชนเสาโกดังเขาครับ ใช้เจ้า5 ตันครับ แต่เมื่อวานก็ วิ่งไปวันนึงแล้วนะครับ ใช้เจ้า ฮิตาชิตักครับเพราะว่ามันอยู่ด้านนอกโกดังครับ ใช้บุ้งกีปากเรียบนะครับ เพื่อที่ หน้างานจะได้ ใกล้เคียงไปเลยครับ ปรับระดับใกล้เคียงให้ ช่างก่อสร้างไปเลยครับ ใกล้เคียงกันเลยครับ ระยะ หวังผลได้เลยครับ ถูกใจ นี่ครับ หางใส่ครับ ยัดเข้าไปครับ นี่ครับ โอ้ อาจารย์นักดนตรีใส่ให้ครับ โอ้โห เต็มกล่องครับ เว้นหน้าไว้หน่อยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ นี่ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ